สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับซูซี่อีกเช่นเคยนะคะ มื้อนี้กะตื่นแต่เช้าเหมือนเดิมค่ะ เตรียมตัวไปเฮ็ดงาน แต่ว่าจะพาเพื่อนๆมาเบิ่งว่าสูอะปลูกอีหยังไว้ในบ้านแหน่ เป็นต้นไม้ประดับต้นไม้อีหยังนี่ค่ะ ที่ว่าสูเอาไว้ในบ้านเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเอาไว้ข้างนอกมันกะบ่รอดเนาะค่ะ เพราะอากาศมันแปรปรวน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝนอีหยังจั่งซี้ค่ะ แต่ว่าสูกะจะเก็บไว้ในบ้านเพื่อเป็นสิริมงคลบ้างเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสูจะพาไปเบิ่งว่าเขามีอิหยังบ้าง นี่เนาะค่ะเพื่อนๆ มันอยู่หม่องหน้าต่าง หม่องหน้าห้องแต่งตัวสูเองค่ะ บ่รู้ว่าแสงสะท้อนเพื่อนๆจะแนมเห็นบ่ค่ะ อันดับแรกสูมาพามาเบิ่งก่อน นี่คือต้นมันนี่ทรีเด้อค่ะ ภาษาอังกฤษเขาเอิ้นจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ้านเฮาก็เอิ้นต้นเงินเนาะค่ะเนาะ ต้นแรกที่สูได้มาก็คือต้นที่ว่าสูไปหาหมู่อยู่นอริชเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เขาปลูกไว้หลายต้น แล้วแฟนเขาก็ฮักแล้วก็หวงพร้อม หมู่ก็เลยบอกว่า พี่สุเอาไปสิ เลือกเอาต้นไหน ว่าซั่นว่า แต่ว่าอย่าให้แฟนหนูรู้นะ ว่าซั่นว่า พอดีเขาบอกว่าซี้อยู่บนหลังตู้เย็น ว่าซั่น ต้นมันสิตายแล้วบ่ตายแล้วล่ะเพื่อนๆ เอ้า ก็เลยเขาว่าขโมยเอาอะ มันจะปลูกดกดี เขาว่าจั่งซั้นเนาะ สูก็เลยแบบว่าขโมยเอาขึ้นรถไว้ ผัวลาวก็เลยบ่รู้ แต่เมียเขาฮู้อยู่ไง เพราะว่าผัวเขาเป็นคนปลูกเนาะค่ะเนาะ สูก็เอามาแล้วบัดทีนี้ต้นที่ว่าสูเอามาน่ะ มันคือกระถางมันน้อยเนาะ สูก็บ่ฮู้วิธีการปลูกของเขา กระถางมันน้อย บัดทีนี้ให้น้ำเขา เขาก็ใบหล่นกิ่งหัก โอ้ย มันคือเป็นจั่งซี้ ก็เลยตัดสินใจเอาต้น ไอ้ใบที่หล่นเขาขึ้นน่ะค่ะ ที่เขาหล่นลงมาใส่ดินน่ะ ใส่ในกระถางอะ เขางอกมาน้อยๆ สูก็เลยดึงออกมา เอามาแยกต้นนี่ค่ะ เอามาแยกแล้วก็ปลูกของเขา มันก็เลยได้ต้นออกมาเป็นจั่งซี้ เพื่อนๆเบิ่ง เห็นบ่ เขากำลังแตกกิ่งแตกก้าน ตอนแรกต้นเขาสวย ใบใหญ่งามงามเพื่อนๆ สูก็เลยมาเปลี่ยนกระถาง เห็นบ่ค่ะ กระถางเขา นี่ค่ะ ก็เลยมาเปลี่ยนกระถางเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะ ใบเขา นี่ มันแสงสว่างค่ะเพื่อนๆ บ่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นบ่ นี่ แล้วก็ยังมี ซูบ่ได้มีแค่ต้นเดียวค่ะ ซูมีหลายต้นอยู่ อันนี้คือต้นนี้ที่ซูเอาไว้ในห้องแต่งตัวซูเนาะค่ะเนาะ เป็นกระถางใหญ่ที่สุดที่ซูเฮ็ด นี่เขากำลังแตกกิ่งแตกก้าน ส่วนอันนี้ก็คือว่าซูเอาน้ำใส่เขา ใส่ไว้ แล้วก็เสียบไว้ให้เขาค่อยๆซึมดูดน้ำไปทีละหน่อยค่ะ บางเทื่อเขาโดนแดดแฮงๆ เขาจะเป็นสีแดงเด้อค่ะ หม่องนี้บางเทื่อแดดมาจั่งซี้ค่ะ ถ้าเฮาย้ายหม่องจั่งซี้ เขาจะเป็นสีเขียวสวยงามๆมากเลยค่ะ แต่ซูก็อยากให้เขาโดนแดดบ้างเนาะค่ะเนาะ บ่รู้ว่าถ้าเขาออกดกเต็มต้นจั่งซี้ ก็สิมีโชคลาภ มีเงินมีทอง เขาว่า <laughs> มันคือกะล่อมกะแล่มแท้เพื่อนๆ <laughs> มันคือบ่ดกเป็นพุ่มคือของเขาปลูกแน่เนาะ ซูเห็นหมู่คนหนึ่งเด้อค่ะ เขาเป็นเจ้าของร้านเล็บเนาะค่ะ เอา ตะกี้เขามาอยู่ใหม่ๆน่ะ มีคนเอามาให้เขา เขาปลูกต้นน้อยๆ เพื่อนๆ ซูไปเบิ่งอีกทีหนึ่งเป็นพุ่มดก ดกแบบ อุ้ย เขาคือปลูกงามแท้ คือว่าร้านเขาก็รุ่งเรืองเฮ็ดเงินเฮ็ดทองได้หลายอะค่ะ มันก็มีส่วนเด้อค่ะ เบิ่งในใบเขา เบิ่งต้นเขา มีเงินบ่มีเงินก็เบิ่งเอาในใบนี่ฮู้เลย ถ้ามาเบิ่งของซูนี่ฮู้เลยค่ะ ว่ามีเงินบ่มีเงิน <laughs> กะล่อมกะแล่มเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ ต้นต่อไปเด้อค่ะ เดี๋ยวซูจะให้เบิ่ง เพื่อนๆลองทายซิว่ามันคือต้นอีหยังเนี่ย มีไผทายถูกแน่ เห็นบ่คะเพื่อนๆ นี่ หม่องนี้มันจะเห็นชัดกว่าเนาะค่ะ หม่องนั้นแสงเขา นี่เด้อค่ะเพื่อน อยากให้เพื่อนๆลองทายเบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวซูจะหมุนให้เบิ่ง ว่ามันคือต้นอีหยัง เพื่อนๆลองเคยเพาะบ่ค่ะ อันนี้ซูเว้าง่ายๆเลย ซูบ่ได้เพาะเอง แต่ว่าหมู่ให้มา แต่เขาให้มาแบบต้นน้อยๆ เขาแบ่งให้มา แล้วซูกะขยายพันธุ์ของซูเองเนาะค่ะเนาะ ซูเอาไว้ในบ้าน ปลูกเขาแบบใส่ในกระถาง ใส่ดิน เฮ็ดเขาแบบ เขาก็เลยเจริญเติบโตใหญ่มาก ซูบ่ได้ถ่ายตอนที่เขาตอนน้อยๆเนาะค่ะเนาะ มันมีอยู่ประมาณกี่ต้น เดี๋ยวให้ซูนับเบิ่งก่อน หนึ่งต้น สองต้น สาม สี่ต้นค่ะเพื่อนๆ นี่ เขาจะเป็นพุ่ม เดี๋ยวเอาให้เบิ่ง นี่ เขาจะเป็นพุ่มจั่งซี้เลย นี่ มีประมาณสี่ต้น เพื่อนๆลองเบิ่งเด้อนี่ค่ะ ทายถูกบ่ คิดว่าน่าจะบ่ถูกเพราะต้นมันน้อย เดี๋ยวซูจะบอกให้เด้อค่ะ มันคือต้นอีหยังเอ่ย ต้นมะละกอค่ะ <laughs> เพื่อนๆเบิ่งซูก็บ่เคยเห็นต้นมะละกอที่ว่าเขาเพาะออกมาตอนมันเป็นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ มันกำลังแตกกิ่งแตกก้าน เห็นบ่คะเพื่อน โอ้ย ใบเขากำลังเริ่มเป็นบักกอแล้วค่ะเพื่อน บ่รู้ว่าถ้าเกิดเขาเริ่มใหญ่ซูจะเอาไปไว้หม่องใดนี่ แต่ว่าซูอยากลองปลูกเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ซูอยากลองเบิ่งว่ามันสิสำเร็จบ่ มันสิได้ผลบ่ เดี๋ยวซูจะลองเบิ่งถ้าเกิดเขาใหญ่ซูจะลองเปลี่ยนกระถางใหญ่ๆให้เขาเบิ่งเอาวางตามมุมซอกใดเบิ่งก่อน เพราะว่าซูบ่มี greenhouse เนาะค่ะเนาะซูบ่มีหม้องให้เขาอยู่ บ่แน่ดอกคันบักกอมันใหญ่อะซูอาจจะเฮ็ดน้อยๆเอาไว้สำหรับเก็บต้นเขาก็ได้ เพื่อมันสำเร็จ เพราะว่าบักกออยู่นี่มันแพงมากๆเลยค่ะ ลูกหนึ่งนี่โอ้โหเพื่อนๆบ่ต้องเว้าถึงดอก ใบเขากำลังแตก เดี๋ยวซูจะให้เขาใหญ่จักหน่อยเดี๋ยวซูจะมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวซูจะพาไปเบิ่งไอ้ ต้นอื่นที่ว่าซูปลูกไว้ด้วยค่ะว่าซูเอาไว้มุมใดอันนี้เดี๋ยวซูจะ เอาเขาวางไว้เพราะว่าซูต้องการให้เขารับแสงแดดหมองนี้มันมีแดดดีอะค่ะเพื่อนๆเห็นบ่นี่ โอเค นี่ค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้คือเอิ้นต้นอีหยังเนาะมันมีชื่อว่าต้นซูเอิ้นเขาต้น ผีเสื้อเด้อค่ะ เบิ่งใบเขามันจะคือผีเสื้อค่ะเพื่อนๆนี่เห็นบ่ค่ะ ซูก็บ่ฮู้ว่า ปลูกเพื่ออีหยังเพราะว่าเพื่อนซูอะ มันอาจจะเป็นไม้ประดับนี่แหละค่ะ เป็นไม้ประดับอยู่ในบ้านเนาะค่ะเนาะ ว่าเขาออกดอกนี่เห็นบ่คะเขาจะมีดอก เขาออกดอกออกใบเขาจะสวยสีสวยมากๆเลยเพื่อนซูอะ เขาปลูกอยู่ในบ้านบัดทีนี้เขาย้ายกลับไทยเนาะค่ะเนาะเขาก็เลย บ่อยากทิ้งมันนะคะเขาก็เลย ให้ซูอะไปเอามาดูแล ซูก็เอาเขามาเก็บไว้ในบ้าน ปลูกเปลี่ยนดินเปลี่ยนหยังให้เขาเพื่อนๆเอ้ยเบิ่ง มันแตกกิ่งแตกก้านดกดกบางเทื่อออกดอกแบบเป็นโอ้ยหลายแฮง มันเป็นอิหยังที่ปลูกง่ายมากเลยอันนี้แล้วซูเปลี่ยนดินให้เขาเนาะค่ะเขามีหัวน้อยๆอยู่ข้างใน หัวเขาบ่ใหญ่หรอกค่ะ ซูเอาดินเขาไปเทไว้เนี่ย หลังบ้านซูเห็นบ่คะเพื่อนหลังบ้านซู ซูเขาเอาไปเทไว้ใต้ต้นไม้ดอกไม้ของซูเอา ฮู้บ่ว่า เขาเกิด แตกพุ่มอยู่ข้างใต้นะคะ <laughs> ซูบ่คิดว่าเขาจะขึ้นง่ายมากเลย มันเป็นไม้ประดับที่สวยงามน่าปลูกเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะซูเอามาวางไว้หมอง ห้อง living room เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็อีกมุมนึงเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวซูจะพาไปเบิ่งอีกมุมนึงค่ะ มาค่ะเพื่อนเดี๋ยวซูจะพามาเบิ่ง ก็จะมีหน้าต่างหมองนี้เนาะค่ะเนาะ ส่วนอันนี้ก็คือเรือเนาะค่ะเนาะ เรือแล้วก็จะมีเงินปอนด์ที่ซูใส่ไว้เนาะค่ะให้มันเป็น อีหยังค่ะนี่ใส่ท้ายเรือ หัวเรือกลางเรือใส่จนเต็มอะค่ะ ซูก็สิ ประมาณว่า เขาบอกว่าให้ มีเรือขนเงินขนทองเข้าบ้าน ให้หันหัวเขาเข้าบ้านนะคะให้เอาไว้ตรงทางเดินเข้าประตูซูก็เลยไปได้ไอ้ เรือมาเรือนี่ก็บ่แม่นเรือใหม่นะคะมันเป็นเรือแบบที่ว่าซูไปได้มาจาก Car boot ค่ะ car boot เนาะค่ะหม้องที่เขาขายของมือสอง ซูไปเห็น ซูก็เลยไปซื้อมา ซื้อมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซูก็เลยเอาเขามาวางไว้อยู่หน้าบ้านนี่แหละค่ะ ทางย่างเข้าบ้าน แล้วก็เอาเงินใส่ให้เขา เพราะว่ามันจะได้ เขาว่าจะได้ขนเงินขนทองเข้าบ้านเนาะค่ะเนาะ ซูก็ถือเคล็ดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ซูเฮ็ดไปค่ะ มันคือความสุข บ่รู้ว่ามันจริงบ่จริง แต่เฮาก็เฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะ เพื่อมันเสริมดวงเสริมโชคให้เฮา แล้วส่วนอันต้นอันนี้ก็คือค่ะว่ามันเป็นต้น ซูเอิ้นบ่เป็นนะค่ะ แต่ซูคิดว่าน่าจะเป็นลิ้นมังกรแม่นบ่คะเพื่อน คือเอิ้นแม่นบ่ นี่เบิ่งเขา เขาคือลิ้นมังกรค่ะ <laughs> ตอนที่ซูได้มา ซูได้มาจากเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ ตอนที่ซูกลับบ้าน บ้านญาติเขาปลูกต้นอันนี้ แต่ว่ามันมีแต่หัว ใบมันบ่มี ซูก็เลยว่าต้นอีหยัง เหมือนต้นไอ้อันนั้นแท้ ต้นสิริมงคล ต้นลิ้นมังกรหรืออีหยังจั่งซี้ เขาบอกว่าแม่นอยู่ว่าซั่นว่า ซูบ่รู้ว่าเขาเอิ้นอีหยังเนาะเพื่อนๆ คันว่าเพื่อนๆ ฮู้จักเนาะค่ะเนาะ ซูเอิ้นบ่เป็นอีหลี แต่ซูก็เอิ้นตามลักษณะที่ว่าซูคิดว่ามันน่าจะแม่น เขาบอกว่าแม่นอยู่ ปลูกแต่กี้มันคืองามแท้เว้ย มันนี่มันบ่งามว่าซั่นว่า ซูก็เลยบอกว่า ซูอยากได้ไปปลูกอยู่เมืองนอก เพื่อเป็นสิริมงคลปลูกในบ้านนะคะ ซูขอได้บ่หัวนี่ ญาติมัน เขาเป็นญาติซูเอง เขาก็บอกเอาไปเอาไป เขาว่าจั่งซั้น ซูดึงเอาแต่หัวมันเลยค่ะ เขาบ่มีใบเลยค่ะ เขาบ่มีใบแบบนี้ เขามีแต่หัว หัวเขาคล้ายๆ เว้าง่ายๆ คล้ายๆ หัวหอมใหญ่อะค่ะ เนาะค่ะเนาะ ซูเดินทางมาปุ๊บ ซูปลูกไว้ข้างนอกเลยค่ะ มันเป็นช่วงหน้าร้อนพอดี เขาบ่ขึ้น เฮ็ดจั่งใดก็บ่ขึ้น 2 อาทิตย์เป็นเดือนก็ยังอยู่คือเก่า ซูว่า เอ้า มันคือเป็นจั่งซี้ ซูก็เลยเอามาพิจารณาเบิ่ง แล้วก็ตัดหัวเขาออก แล้วก็เปลี่ยนดินเปลี่ยนหยังให้เขาใหม่ ใส่ เฮ็ดให้เขาแบบดีๆ ค่ะ ตัดหัว บ่ถึงอาทิตย์เขาแตกยอดแตกกิ่งแตกก้าน เบิ่งเพื่อนๆ เบิ่ง เนี่ย แต่กว่ามันสิได้ขนาดนี้ มันใช้เวลาเป็นปีค่ะเพื่อนๆ นี่ มันเป็นอิหยังที่ปลูกยากมากเลย ต้นอันเนี้ย ดูแลยากมากเลย คันธรรมดา คันเฮาบ่ฮู้วิธีนี่ คือปลูกจั่งใดมันก็บ่ขึ้นค่ะเพื่อนๆ แต่เนี่ย มันแตกกิ่งแตกก้านแตกหน่อออก เห็นบ่คะเพื่อนนี่ บ่รู้มันมืด ออกมากเลยค่ะ ก็เลยดีใจ บ่รู้ว่ามันจั่งใดเนาะค่ะ ซูปลูกเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับบ้านซื่อๆ ค่ะ เพื่อเป็นต้นไม้เสริมดวงเนาะค่ะเนาะ เพื่อเฮาจะมีโชคมีลาภมีหยัง มันเป็นความเชื่อความถือค่ะ นิดๆ หน่อยๆ ปลูกทิ้งไว้ในบ้าน เพื่อมันอาจจะดีเนาะค่ะเนาะ ก็เนี่ยค่ะ ซูก็อาจจะมาแชร์ว่าซูมีต้นไม้เสริมดวงเสริมประดับบ้าน มีอิหยังแหน่กะ อาจจะมีอีกค่ะ แต่ว่ามันก็หลายโพดเนาะค่ะ ที่จะเอาให้เบิ่ง ก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมแค่นี้ก่อน ก่อนสิไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ ค่ะเพื่อนๆก็ได้เบิ่งต้นไม้เสริมดวง ต้นไม้เป็นสิริมงคลอยู่ในบ้านเนาะค่ะเนาะ ในส่วนหนึ่งที่ซูให้เบิ่ง หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกในคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> เพื่อเพื่อนๆมีไอเดียเอาอิหยังมาปลูก มาเสริม เฮ็ดให้เสริมดวงเฮาเอง เป็นสิริมงคลในบ้านเฮาเองเนาะค่ะเนาะ ก็อยากจะลาเพื่อนๆไปแค่นี้ ก่อนจะไปเฮ็ดงาน สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ